สวัสดีค่ะ ครัวออนไลน์ by คุณเหมียวนะคะ วันนี้เหมียวขอเสนอเมนู แกงเผ็ดเนื้อค่ะทุกคน ขั้นตอนและวัตถุดิบจะมีอะไรบ้าง เราไปชมกันเลยค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกของเรานะคะ ก็จะมีเนื้อนะคะ เหมียวจะใช้เนื้อที่ติดเอ็น แล้วก็มีมันแทรกเล็กน้อยนะคะ พริกแกงเผ็ดค่ะ กะทิค่ะ วันนี้เหมียวจะใช้เป็นกะทิกระป๋องนะคะ ผักก็จะมีมะเขือพวง มะเขือ โหระพา ใบมะกรูด แล้วก็พริกแดงจินดาค่ะขั้นตอนแรกค่ะ เมื่อเรานำเนื้อไปทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำเนื้อมาหั่นค่ะ ก็จะหั่นเป็นชิ้นพอประมาณนี้นะคะ ระหว่างที่เราหั่นไปนี้นะคะ เมื่อเราเจอผังผืดแบบนี้นะ เราต้องเลาะออกนะคะทุกคน เพราะว่าผังผืดจะทำให้เนื้อของเราเหนียวค่ะ ถ้าเราไม่เลาะออก เวลาไปแกงก็จะไม่อร่อยค่ะขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะมาหั่นมะเขือพวงกันนะคะ แต่ก่อนที่จะหั่นมะเขือพวงนะคะ เราต้องมาเตรียมน้ำ แล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะ ละลายให้เข้ากันนะคะ น้ำนี้จะเอาไว้สำหรับแช่มะเขือค่ะ น้ำเกลือแช่สำหรับแช่มะเขือนะคะ จะทำให้มะเขือไม่ดำค่ะ เวลาไปแกงก็จะทำให้ดูขาวน่ารับประทานค่ะมะเขือที่เราใช้นะคะ เราต้องใช้มะเขืออ่อน แล้วเหมียวจะหั่นเป็นสี่ชิ้นแบบนี้ค่ะ เมื่อได้หั่นสี่ชิ้นแบบนี้ก็จะเอาไปแช่ในน้ำเกลือนะคะแล้วก็มะเขือพวงค่ะ แล้วก็เราจะนำโหระพามาเด็ดแบบนี้นะคะทุกคน เราจะเตรียมวัตถุดิบต่างๆไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ตามด้วยพริกค่ะ แล้วก็ใบมะกรูด วันนี้เหมียวจะใช้เป็นพริกแดงจินดานะคะ สำหรับใบมะกรูดนะคะ เราจะฉีกแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเราฉีกแบบนี้นะคะ ใบมะกรูดเขาจะส่งกลิ่นหอมมากกว่าที่เราจะใส่ทั้งใบลงไปค่ะ สำหรับพริกนะคะ เหมียวจะหั่นเขาตามลายขวางแบบนี้ค่ะ อุ๊ย แอบเห็นว่ามีพริกหล่นค่ะ แล้วก็มาถึงขั้นตอนของการแกงนะคะ เราจะตั้งหม้อแล้วใส่กะทิลงไปค่ะ หลังจากนั้นเราจะเคี่ยวจนกะทิแตกมันนะคะ ขั้นตอนนี้เราจะใช้ไฟกลางนะคะ เมื่อกะทิของเราแตกมันดีแล้ว เราก็จะใส่พริกแกงเผ็ดลงไปได้เลยค่ะ เราก็จะรวนนะคะ แล้วก็ยียีเครื่องแกงเผ็ดนะคะ ให้แตก ให้ทุกอย่างรวนไปให้พริกแกงกับกะทิส่งกลิ่นหอมแล้วให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ ยีไปจนให้ทุกอย่างเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ เมื่อทุกอย่างเข้ากันและส่งกลิ่นกลิ่นหอมแล้วนะคะ เราก็จะใส่เนื้อลงไปคั่วต่อเลยค่ะ คั่วไปประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ จนเนื้อเราสุกค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เหมียวจะเติมน้ำนะคะ ทำไมเหมียวถึงใช้น้ำคะ เพราะว่าวันนี้เหมียวใช้เป็นกะทิกระป๋องนะคะ กะทิกระป๋องเขาจะมีความเข้มข้นอยู่แล้วนะคะ เราสามารถเติมได้เลย สำหรับใครที่ใช้กะทิสดนะคะ เขาก็จะมีหางกะทิมานั่นนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้หางกะทิเติมลงไปได้เลยค่ะ ระหว่างที่เราแกงนะคะ ก็จะมีฟองแบบนี้นะ เราก็จะค่อยๆช้อนฟองออกค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่มะเขือลงไปได้เลยค่ะ มาถึงขั้นตอนการใส่วัตถุดิบต่างๆลงไปแล้วนะคะ เครื่องปรุงของเราก็จะมีผงนัวหรือชูรสค่ะ เกลือสักเล็กน้อยนะคะ น้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลโตนดก็ได้นะคะ แต่ไม่ควรเป็นน้ำตาลทรายขาวค่ะ เพราะว่าน้ำตาลทรายขาวจะทำให้แกงนะคะ หวานกระโดดจนเกินไปค่ะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ ขั้นตอนในการปรุงนะคะ เพื่อนๆสามารถปรุงรสตามใจชอบได้เลยค่ะ ใส่มะเขือพวงลงไปค่ะ ตามด้วยพริกที่เราหั่นไว้ค่ะ ระหว่างนี้นะคะ ถ้ามีฟองอากาศนะคะ เราก็สามารถช้อนฟองออกได้เรื่อยๆค่ะ ปิดฝาไว้แกงไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ เมื่อแกงของเราได้ที่นะคะ คือมะเขือเขาจะสุกแล้วเนาะ ขั้นตอนเกือบจะสุดท้ายแล้วค่ะ ใส่โหระพาลงไป ตามด้วยใบมะกรูดค่ะ เคล็ดลับความกลมกล่อมจะอยู่ตรงนี้นะคะ ก่อนที่เราจะปิดไฟเราเติมกะทิส่วนที่เหลือลงไปได้เลยค่ะ แกงของเราจะเข้มข้นขึ้นค่ะ ปิดไฟได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเมนูแกงเผ็ดเนื้อของเรา หน้าตาน่ารับประทานไหมคะ ส่งกลิ่นหอมไปทั่วบ้านเลยค่ะตอนนี้ สำหรับเมนูแกงเผ็ดเนื้อนะคะ เราจะนำไปรับประทานกับข้าวสวยร้อนๆ หรือขนมจีนก็ได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครัวออนไลน์ by คุณเหมียว ขอฝากเมนูแกงเผ็ดเนื้อไว้ด้วยนะคะ สำหรับเมนูต่อไปจะเป็นอะไรฝากเพื่อนๆกดติดตามเหมียวไว้ด้วยนะ เสียงภาคอาจจะผิดพลาดไปบ้างนะคะ เหมียวต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครัวออนไลน์ by คุณเหมียว ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนและสวัสดีค่ะ